หาแข่งลูกครึ่งไทยน่าจับตามองบนเวทีไทยลีก หากนึกถึงนักเตะลูกครึ่งไทยครับที่เฉิดฉายและเป็นที่รู้จักมากที่สุดแฟนบอลส่วนใหญ่ครับน่าจะนึกถึงชาลี ชัปปุยส์ครับดาวเตะลูกครึ่งไทยสวิสที่เคยอยู่ในทีมช้างศึกชุดสร้างปรากฏการณ์ฟีเวอร์ให้กับวงการฟุตบอลทีมชาติไทยซึ่งปฏิเสธไม่ได้ครับว่านักเตะลูกครึ่งส่วนใหญ่ล้วนมีส่วนช่วยยกระดับการเล่นให้กับทีมชาติไทยไม่มากก็น้อย MGR Sport จัดการรวบรวม ห้า ดาวเตะลูกครึ่งไทยที่มีผลงานโดดเด่นบนเวทีไทยลีกรวมถึงบางคนก็ขยับไปติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วมาฝากกันครับ คนแรกครับโจนาธานเข็มดีกองหลังลูกครึ่งไทยเดนมาร์กสร้างชื่อในการรับใช้ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขณะที่เจ้าตัวอายุได้เพียง สิบเก้า ปีครับรวมไปถึงการแข่งขันซีเกมส์ที่เวียดนามขณะเดียวกันครับเคยมีชื่อติดทัพช้างศึกชุดใหญ่ไปแล้วซึ่งก่อนหน้านี้ครับเขาค้าแข้งอยู่กับโอเดนเซ่ในลีกเดนมาร์กก่อนจะตัดสินใจย้ายมาอยู่กับราชบุรี เอฟ ซี เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาจุดเด่นอยู่ที่รูปร่างอันสูงใหญ่ครับพร้อมกับส่วนสูงที่มากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรมีสไตล์การเล่นอันดุดันในแบบฉบับนักฟุตบอลยุโรปมีการเล่นที่ค่อนข้าง aggressive ครับและมักจะเป็นคนกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมทุกครั้งและช่วยให้ทีมราชันมังกรมีเกมรับที่แข็งแกร่งมากขึ้น คนต่อมาครับสยามแยบดาวเตะรูปหล่อลูกครึ่งไทยอังกฤษครับที่ปัจจุบันสังกัดโปลิสเทโล เอฟ ซี โดยทีมมังกรโล่เงินครับส่งเขาไปร่วมโครงการ เอฟ ซี Bayern World Squad ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ทีมเสือใต้ยักษ์ใหญ่ของบุนเดสลีกาเยอรมนีครับเปิดคัดนักเตะจากทั่วโลกให้ร่วมฝึกฟุตบอลกับทีมงานสตาฟโค้ชมืออาชีพหลังไปฝึกฝีเท้ากับบาเยิร์นครับเจ้าตัวกลับมาเป็นกำลังสำคัญให้กับโปลิสเทโล เอฟ ซี ในซีซั่นนี้ซัดประตูสำคัญใส่ชลบุรี เอฟ ซี ช่วยทีมเอาชนะฉลามชลแบบสุดมันครับสามประตูต่อสองนับเป็นการแจ้งเกิดแบบเต็มตัวและล่าสุดครับก็ถูกเรียกตัวไปฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่เตรียมลุยทัวร์นาเมนต์ปรีโอลิมปิกปีหน้าอีกด้วย ต่อกันที่เจมส์เบเรสฟอร์ดครับแบ็คขวาลูกครึ่งไทยอังกฤษที่เคยผ่านการลงเล่นในลีกอังกฤษอย่าง National League South ให้กับทีม Worthing เอฟ ซี เมื่อปีที่ผ่านมาครับถือเป็นตัวละครลับที่โผล่มาร่วมทีมอุทัยธานี เอฟ ซี ในซีซั่นนี้แบบสุดเซอร์ไพรส์ครับโดยเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับเขาถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีแถมล่าสุดครับถูกเรียกตัวไปติดทีมช้างศึกชุดใหญ่ในการอุ่นเครื่องที่ทวีปยุโรปถูกส่งลงสนามเป็นตัวสำรองในเกมเสมอเอสโตเนียหนึ่งประตูต่อหนึ่งจุดเด่นของเขาครับอยู่ที่ความเร็วและการเติมเกมรุกอันยอดเยี่ยมวิ่งไม่มีหมดครับ มาถึงอาทิตย์เบิร์กครับลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ครับเริ่มฝึกฟุตบอลกับทีมสตาร์เบกของนอร์เวย์เคยไปเล่นฟุตบอลที่สหรัฐอเมริกาในช่วงเรียนมหาวิทยาลัยแถมยังเคยปะทะฝีเท้ากับเออร์ลิงฮาแลนด์และมาร์ตินโอเดการ์ดสมัยเป็นดาวรุ่งมาแล้วครับก่อนจะย้ายร่วมทีมนครปฐมยูไนเต็ดในซีซั่นก่อนมีส่วนช่วยต้นสังกัดนะครับขึ้นมาโลดแล่นบนเวทีลีกสูงสุดของไทยได้สำเร็จเจ้าตัวสามารถเล่นได้ทั้งตัวริมเส้นศูนย์หน้าแถมยังเคยถูกจับไปเล่นกองกลางตัวรับมาแล้วครับจุดเด่นอยู่ที่ความเร็วไปกับบอลได้ดีทักษะส่วนตัวก็ไม่เป็นสองรองใคร ล่าสุดครับถูกเรียกไปติดทีมชาติชุดใหญ่ที่เดินทางไปทัวร์ยุโรป แล้วก็ได้ลงสนามเป็นตัวสำรองนะครับทั้งนัดพบจอร์เจียและเอสโตเนียครับ ปิดท้ายกันที่แพทริก กุสตาฟสันครับกองหน้าลูกครึ่งไทยสวีเดนครับของทีม บี จี ปทุมยูไนเต็ดย้ายมาเล่นฟุตบอลในไทยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง โดย The Rabbit ครับส่งให้ทีมพันธมิตรอย่างเชียงใหม่ เอฟ ซี ยืมตัวไปใช้งานในซีซั่นก่อนขณะเดียวกันครับยังเป็นขุมกำลังของทีมช้างศึกชุด ยู ยี่สิบสาม เหรียญเงินซีเกมส์ที่เวียดนามด้วยจุดเด่นของแพทริกครับอยู่ที่รูปร่างอันสูงใหญ่มีการจบสกอร์อย่างชาญฉลาดสร้างปัญหาให้กับกองหลังเสมอเวลาต้องเผชิญหน้าทำให้เขาถูกตั้งความหวังเอาไว้ค่อนข้างสูงว่าจะก้าวขึ้นมาทดแทนหัวหอกรุ่นพี่ในทัพช้างศึกชุดใหญ่ในอนาคต ทั้งหมดเป็น ห้า ดาวเตะลูกครึ่งไทยครับที่กำลังเฉิดฉายบนเวทีไทยลีกเวลานี้สิ่งสำคัญคือพวกเขาภาคภูมิใจในการเลือกสัญชาติไทยลงสนามนั่นทำให้นักเตะลูกครึ่งล้วนมีส่วนกับวงการฟุตบอลไทยมาอย่างต่อเนื่องแบบรุ่นสู่รุ่นจนถึงทุกวันนี้ครับ